สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ ท่านจะมาเห็นคลิปนี้ค่ะ ทำมากแต่ได้น้อย ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เหนื่อยกว่าคนอื่นอ่ะ ใครจะแนะนำอะไรดีมั้ง ยังไง อะไร ใดๆ วิวสวยเนาะ โอ้ยมันยิ่งกว่าคำว่าเหนื่อยกว่าคนอื่นอีกค่ะ ทำไมอะไรต่อมีอะไรใครๆเขาก็มาโยนให้คุณคะ ไม่ว่าจะเป็น ทำเขาเรียกว่าทำดี ก็ ไม่ได้ดี ทำไม่ดียิ่งหนักเลยเนาะ ความผิดอะไรคนอื่นก็โยนมาให้ ทำไปทำมากลายเป็นคนรับกรรมแทนเสียอย่างนั้น หรือยอมที่จะยืดอกไปรับกรรมแทนคนอื่นเสียอย่างนั้น เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งกระดูกแขวนคออีก เหมือนงานตัวเองก็มากพอแล้ว แล้วก็ไปรับอาสาคนอื่นขันอาสาคนอื่นเขาอีกนะ แล้วพองานผิดพลาดก็โดนทั้งขึ้นทั้งร่องอะค่ะ แต่ไม่เป็นไรไพ่ปิดท้ายถือว่าดี ไพ่ปิดท้ายถือว่าความสุขอุดมสมบูรณ์ ความที่แบบมีคนรักมีคนอยู่ คือยังไงคุณไม่โดดเดี่ยวอะนะ การเงินความสมบูรณ์อะไรก็มีอยู่แล้ว เนาะ โดยปกติแล้วอะคนส่วนใหญ่ที่ได้ใบเนี้ย จะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ครอบครัวเองก็มีฐานะดีอยู่แล้วนะคะ หรือว่า ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงที่ได้แต่งงาน หรือเป็นผู้ชายที่ได้แต่งงาน ก็จะได้อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะอยู่แล้วสบายอยู่แล้ว แต่เหมือนกับชีวิตบางทีมันก็มีอะไรที่ต้องเผชิญที่ต้องฝ่าฟัน นะคะ มีอะไรที่ต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันทั้งที่จริงๆแล้วตัวเองถ้าเกิดว่าไม่มา เขาเรียกว่าไม่มาหาความลำบากให้ตัวเองชีวิตก็สุขสบายอยู่นะ เบื้องบนหยิบยื่นการเงินการทองโอกาสดีๆสิ่งดีๆข่าวดีๆให้คุณอยู่ตลอดเวลานะบางท่านบางรายหลายรายเลยเบื่อหน่ายเหลือเกินแล้วอยากจะไปปลีกวิเวกไม่อยากจะยุ่งกับทางโลกแล้วแต่ให้ตายเถอะมันก็มีภารกิจหน้าที่หรืออาจจะมีบทพิสูจน์เข้ามาอยู่ตลอดเวลาเลยแต่เป็นบทพิสูจน์ที่คุณสามารถทำสำเร็จได้ ทำสำเร็จได้นะคะทำสำเร็จได้โดยไม่ได้ยากมากนะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วบางทีมันเหมือนทำมากได้น้อยนะคะบางทีก็อยากจะพักเลยเหมือนกันแต่ไม่เป็นไร อะไรที่มันเป็นอุปสรรคก็ใช้หนี้ไปนะคะเดี๋ยวท้ายที่สุดแล้วจะมีคนมาหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือชีวิตคุณก็จะพบเจอกับสิ่งที่ดีๆแล้วก็ชีวิตที่มีความสุขกว่าเดิมแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตนะคะทำ